ของหรอยมาแล้วฮัลโหลโบซูวันเตียงเตียงเราปาดโบซูไปหาของหรอยกินกันแล้วครับ วันนี้มาแต่แถวโต๊ะนอครับ หรือว่าเรียกกันว่า บ้านควนเนียงในอ่าฮ่ามาแถวนี้ต้องร้านนี้เลยครับก๋วยจั๊บป้าวรรณนะไม่รู้ใกล้มานานไม่นานแต่ว่าเราเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อแหลกตรามเทรปีที่แล้ววันนี้ก็เลยมาทำเล่ที่ครับว่าอย่างร้อยเหมือนเดิมไหมเทรนก๋วยจั๊บที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับมันแห้งไม่เปียกเหมือนที่อื่นครับอ่ากินนวลฟันร้อยนะครับวันนี้เราไปก็คิวก็มากจังเสียนะครับเพราะว่าแค่เตียงแล้วว่างให้ได้กินกันรอนานสักนิดครับเพราะว่ามาวันเที่ยงเที่ยงนะครับแต่ก็ทำปลือได้อะนะอยากกินกองร้อยก็ต้องรอนะครับนะวันนี้เรามากินเทรนก๋วยจั๊บกับอยากกินเทรนบิวนแหละว่ามันนี่ร้อยเหมือนเทรนก๋วยจั๊บไม้นะครับอ่าหน้าตาออกมาแล้วสวยงามนะครับวันนี้เราสั่งเป็นก๋วยจั๊บรวมมานะครับอ่ามีทั้งไก่ทั้งหมูทั้งอ่าไส้พะโล้อยู่ในถ้วยเดียวกันหมดนะครับแล้วเทลานปาวันนี่ครับอ่าไม่ใช่ว่ายังแต่ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตรงน้ำไรต้มยำต้มยำย่างเพนนะครับอ่าอยากกินอะไรสั่งได้เลยแล้วก็ร้อยเหมือนกันเลยครับผมอ่าทั้งก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บแล้วเขาก็ขายกันไม่แพงนี่ครับอ่าถ้วยหนึ่งก็สามสิบสี่สิบบาทในที่สุดก็สิ้นสุดของการรอคอยมาแล้วครับได้เวลาชิมแล้วครับผมอ่ะน้ำซุปก๋วยจั๊บที่นี่นะครับอ่าเราบอกเลยว่ามันจะออกหวานสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่กินหวานก็อาจจะไม่ร้อยนะอ่านะครับแต่เราก็มีเทคนิคนิดหน่อยก็คือให้เติมน้ำส้มมันกับน้ำส้มสายชูน้ำส้มนั้นไอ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 น้ำส้มมันเออน้ำส้มที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยอ่าใช้เข้าไปกับตะกี้ปลายจอนรักจอนจ้าเอ้รับรองร้อยแล้วอีรังรวมมาวันนี้ตั้งไก่ตั้งไรร้อยนะครับและอีกอย่างนึงที่เราแนะนำกล้วยทอดปลาวันนี้ร้อยกับร้อยจริงๆเพราะว่าทอดแล้วแห้งไม่อมน้ำมันสำหรับใครตามไปกินเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับรับรองว่าร้อยนัด
ถ้าหากไม่ตาหวานพี่จะเอาควานมาคน